สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านเจ้าของแล้วเนาะพี่น้อง เหลือแต่พ่อมิวกี้อยู่ผู้เดียว มิวกี้ก็อยากได้เป่าอ่อง จ่มมาเฮิงแล้วก็เลยซื้อให้ซะมื้อนี้ มาแล้วก็มาแวะตลาดหลัก 3 ซื้อให้เพิ่น ซื้อมาแล้วก็อ่องบ่ปะบ่วาง สมกับอยากได้เลยพี่น้อง ภาษาลาวเฮาเอิ้นเป่าอ่อง ก็คือเป่าเป้ลังแหละพี่น้อง อันน่ะใบน้อยสุดแล้วนะคะ เพิ่นอยากได้แฮง จ่มอยู่ยามใด อย่า อย่า อย่าสุกกัน อย่าสุกกัน อ่ะ ขึ้นรถบัดนี้ ขึ้นรถ ไฟใช้ยามนี้มันสิขึ้น เออ เออ ขึ้นบัดนี้ ค่อยๆ ขึ้น เออ ผู้หนึ่งสิขึ้น ผู้หนึ่งสิลง เห็นกันแล้วก็ม่วน อยู่นำกันแล้วก็จุบจับ จุบจับใส่กันอยู่ ค่อยๆ ขึ้น เออ ขึ้นหาสาวแพนไป ขึ้นไปขอขนมนำสาวแพนไป โอ้ ใส่เกิบพายกระเป๋าคือมาแต่โรงเรียนนี่ หูสาวอันนี้แล่นขึ้นอีกแล้วว่าเลือกขนม ลงมากันนี่แล่นขึ้นเลย หนาวอีหลีเหรอฮะ เฮ้ย หนาวๆ นี่ผู้เจ้าสิอาบน้ำให้ ลงมาได้แม่ อาบน้ำมันก็ได้ กาแฟกับกังฟูพี่น้อง เออ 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 มันเอาใส่ เออ เออ ปลาครบแฮงเลย เออ ดำๆ มานี่ เออ โอ้ ครบแฮงเลย กังฟูนี่ กาแฟนี่ กังฟูกับกาแฟขี้ดื้อนี่ มาหน่อยขี้ดื้อนี่นะ เออ ลงมาแม่ไข่ให้ไว้ แม่แกะให้ไว้ ลงมาแม่แกะให้ หนาวอีหลีหรอ <laughs> จ่มอกเอกอกเอกอยู่ไผก็ได้ มิวกี้กับพี่น้องเอ้ย อยากให้พ่อมานำ อยากให้พ่อมานำ เรื่องของเรื่องนะ แม่สิอุ้มก็บ่ให้แม่อุ้ม อยากให้พ่อขึ้นรถมานำ ขอบคุณจ้าก่อน นบงามๆ ลูก เออ สบายดีจ้าป้าลุงก่อน ฮ้ายแล้วพี่น้อง แกะให้ก่อน ฮ้ายแล้ว กินแฮงละ กาแฟ กังฟู มันดิ้นบึ้มๆ ได้ดิ สิพากันอาบน้ำให้หมา อุ้ย อาบพัดอาบค่ำซะ มันหนาวก็ได้ กลางเว็นลูกโลแดดท่วมฟ้า บ่อาบให้มัน เอาแฮงดิ้นแล้วนี่ ปะ ปะ กาแฟปะ ช่างมันเด้
อยากใส่เกิบ
อยากใส่เกิบ ใส่เกิบเจ้า ไปหาเอาเกิบไปใส่ไป
อันนี้มันบ่ได้โวยวาย
ເປັນຫຍັງກໍ ສາວອັນນີ້ຈະຄຽດ ໄປທາງຂັ້ນຂະໜົມຫຼິ້ນເບິດພີ່ນ້ອງ. ສາວໂຕນັ້ນກິນເບິດເລີຍພຸ້ນ. ອາບນ້ຳມາ ຊ່ອຍສາວแพนอาบน้ำมาก่อน ອອກບໍ່ປະບໍ່ວາງນະ. ເອົ້າ ເອົ້າ ລົ້ມເລີຍລູກ.
ຢາກໄປຫາແມ່
ຢາກໄປຫາແມ່ ຂຶ້ນໄປໂລດ ແມ່ຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ແມ່ຢູ່ເທິງ ແມ່ເຮັດວຽກຢູ່ ຂຶ້ນໄປໂລດ. ຢາກໄປຫາແມ່ພຸ້ນເນາະ. ກາແຟ
ຢ່າຫຼິ້ນ ຢ່າຫຼິ້ນ ມັນຄິວ ມັນປົບເລີຍນະ ມັນຢ້ານນ້ຳ.
ກໍດີ
ມານະແມ່ກີ້ ດຽວແມ່ພອນກໍມາ ຢືນຖ້າຢູ່ນີ້ແລ້ວ. ດຽວແມ່ພອນກໍມາເດີ. ຂອງໝາໄດ້ອັນນະຫະ. ຊິທູໜ້າຫາ.
ທູໜ້າຍາກີ້ ກົບ ກົບ ກົບ.
ທູໜ້າມິວກີ້ເກີບເກີບບໍ?
ອີນາງກໍຍັງອາບນ້ຳໄດ້ ບໍ່ໄດ້ທູແຂ້ວອາບນ້ຳວານ.
ເອົາ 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 ໄປຢືນຢູ່ຜູ້ໄປ ໄປຢືນຢູ່ຜູ້ໄປ
ໄປທູແຂ້ວສອງມື້ເມື່ອກີ້.
ຢືນຢູ່ຜູ້ໄປ
ຢືນບົນແຈຜູ້ໄວ້ລູກໄວ້ ອາບນ້ຳມາກ່ອນນີ້.
ຈັບ ຈັບມືຫາ.
ອຸ້ຍ ສົ່ງ
ຂຶ້ນວ່າ
ອຸ້ຍ ສົ່ງກູແຮງຂາເຕີງຢູ່.
ມາ ມາ
ມັນດີ້ນໄດ້ອີກໄດ້.
ບັກອັນນັ້ນບໍ່ໄດ້ດີ້ນ
ບັກອັນນັ້ນທຳມະດາ.
ມັນເຢັນກໍບໍ່ຕິມັນນະເວີຍ ຄົນຍັງບໍ່ຢາກອາບນ້ຳ.
ເສື້ອມຶງນີ້ນະ.
ມາ ມາເລີຍໄດ້.
ບັກອັນນັ້ນຍັງບໍ່ໄດ້ດີ້ນ ສ່ຳນີ້ໄດ້ບັກ.
ນີ້ນະ ອຸ່ນນ້ຳໃນອ່າງນີ້ ຄ່ອຍເວົ້າ ພີ່ນ້ອງ ກູບັກອັນນັ້ນ
ນ້ຳເປີດໃໝ່ໄດ້.
ຄ່ອຍອາບນ້ຳໃນອ່າງ ໂອ້ຍ ເຢັນຂຶ້ນສະໝອງເລີຍ. ຕ້ອງເບິ່ງນະ ເອີ
ນ້ຳມັນໄປໂຄ່ຍ.
ເອີຍ ນ້ຳດົກ
ມັນໃຫຍ່ຢູ່ ມັນອາບຍາກເລີຍ. ອ້າຍ ຢ່າໄປຊູນກ້ອງແມ່ຕິລະລູກ. ອີເບິ່ງລູກ ອີເບິ່ງລູກ ກາແຟມັນອາບນ້ຳ.
ເຂົ້າມາເລີຍ ເຂົ້າມາເລີຍ.
ມັນໜາວເລີຍໄດ໋ນີ້ນະ.
ມາ ມາ ມາ
ແມ່ນ ເຂົ້າມາໜ້ອຍ ເຂົ້າ ໂອ້ຍ ໜາວເດ້.
ລົມພັດບໍ່ໄດ້ໜາວ
ກິນເບິ່ງ ກິນເບິ່ງ.
ມາໃໝ່ ກິນໃໝ່ ມາ ມາ ມາ.
ເຈັບຈ້ະ.
ເຈັບທີ່ຊັກອັນນີ້ນ້ຳນົມ.
ບໍ່ ບອກໃຫ້ຫົວ ໄດ້ບອກ ນີ້ ບອກໃຫ້ມັນຢາກອາບ ມັນມານະ. ເອົ້າ
ຫົວມາ ຫົວມາ.
ບັກກຳພູ ເອີຍ ລຸກ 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 ພໍດີດາກປຽກ ລຸກຢືນເບິ່ງວະ. ຢືນເບິ່ງ ບັກກຳພູມັນກໍມາເບິ່ງເຫັນບໍ່ນີ້ ກຳພູມັນກໍມາເບິ່ງກາແຟອາບນ້ຳ.
ອາບນ້ຳ ຕິດອັນນີ້ດຳບໍ່ອອກເລີຍ ເປັນຄືຂະໜົມປັງ.
ໂອ້ຍ ຢາກຂະໜົມຍັງ
ຄືທ້ອງ ດຶງເຈັບ.
ຕ້ອງດຶງມັນ ກູເຮົາບໍ່ເຫັນບໍ່ໄດ້ອາບນ້ຳ.
ໄປຫືໄປຫືມັນ.
ຢືນສີ່ຂາຢູ່ເມື່ອຍ.
ດຽວນີ້ ຈະຊູດ້ວຍທາງກ່ອນນະ ຂີ່ມັນຊູຂຶ້ນລົດ.
ไปมืออีแค่ที่อยากอาบก่อน เอาเลยนะอาบน้ำ ตัดแม่แล้วต้องทีผมตัดมาด่ามัน ปัดตินี่
ไปนี่
ประจำนี่คือตรงเนี้ย มันหนาว
มันจะอาบไปสองมือ นี่นะ
มันคือพูดอย่างอาบอีกคืออากาศอุ่นนะมันคืออื่นกับใครกว่านี้หน่อยนึงมันคือหาอุ่น30 องศา อาบมันคนแดดเลย
ดูสองทางดิ
นี่นะนี่นะกำปูไว้นะแล้วมันคือพยานนะ
บ่ใช่เอ้ยนี่ ช่วยให้มันหนาวเอาไปกี้เอาไป
นะยับไป ยับไปไว้ไว้นี่น้ำเปียกอย่าไปต้มเรื่องของหมาด้วย โอ้ยลูกกูก็มาลบเลยดิเลยมันเปียกเลยนี่อาบน้ำเลยกี่กูเปิดน้ำนี่จะอาบมาเลย อาบน้ำมาแล้วอาบน้ำคนต่อ
ทุกคนมันหนุ่มวะ
เอาน้ำอุ่นไปเปิดมัน เปล่าเลยค่ะอาบว่า
ได้ทำอีกนะ เรื่องที่ให้นะเก้เรื่องอาบน้ำมันธรรมดา
กูย่านเหรอ ผู้ชายบอกกัน เอามาไปก่อน โอ้เป็นหมูอาบน้ำ
แต่มึงแล้วไปก่อนจับมันก็ได้
เอาไปก่อนเอ้ยจะพูดกันเอาไปก่อนเดี๋ยวไปเห็นอะไรวะเจ็บมันจะวะ
เสร็จมันก็ขึ้นทั้งเฮือนไปเป่าอยู่ทั้งเฮือน
ผ่าให้มันดิเกือบที่ดินบ่ดิฮะ
อุ้มไปโอ้ยมันก็อุ้มเจ็บน้ำ
ใช่ผ่ามันมา
ผ้า
ไปใส่กระปุกโอ้ย
อุ้มแล้วก็เสร็จ เสร็จปัดหน้าแล้วก็ขึ้นไปเป่าท่าสู้อยู่ มันนอนอยู่แท้มันอยู่ทั้งเฮือนค่ะ มันอมน้ำแต่ใส่คนมันค่ะต้องเสร็จเรียรอ
กี่ได้บัดนี้อยู่กับใคร
ที่ไปดู
มาหนาว
อยู่นี่แหละกี้อยู่นี่แหละ
มาอยู่นี่แหละ
ขึ้นก็ได้
เออเอามาดิแล้ว
กังฟูกังฟูมาพี่ลูก ไว้เอาไว้ไปไปมาดิไปเสร็จผ้ากูเป่าผ้ากู มันอาบทองมือก็ขาวขาว
ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง
จ้า
หลังจากเสร็จโตเออบ่ดึงไฟใช้ หลังจากข่อยเสร็จโตขึ้นมาอุ้มมาก่อนตัวนี้ที่เรือสะแพนอาบอยู่ลุ่ม แล้วก็มาเป่าให้มันแห้งพี่น้อง เป่าแล้วจังลงไปตาราง ยังไม่แห้งใช่ไหมฮะ เห็นมัน
เห็นอยู่แต่มันมืด
มันเครียด มันมืดเห็นอยู่ พี่เจก็มาเล่น
เมื่อบ่คำเลย
เอาเด้อธงมักสลีกับธงมันค่ะ ถังกับทางดำ
เพิ่นเห็นนั่น
เออ
กี้กินมาสลีเมื่อคืนนี้เอามา เอามา
จะกินน้ำลายเนาะ
เออเพิ่นเบิ่งมื้อเช้า
มันยังบ่ค่อยแก่
อย่าเล่นอีกกี้
โอ้ยต่อเด้
เอาไปไม่แพ้เขาห่มมึงเขาแพ้
แค่นี้ยังบ่
ยังมาเป่ามาเป่ากันบ่นอนเฮาเดี๋ยวยัง
เป็นตาฮะ
ยับมาพี่มันใกล้บนนอนอีแพ้วหะนะ
จักเลยจักเลยมันลงมา
มันเป็นยัง
ชุดบักไฟมาพี่
บ้านเขาห้วย
เอามาเนี่ยมือบ่เปียกฮะ
แล้ว ไปจับขาตั้งกล้องเลย
เปิดไฟจังวะ
สักดอกได้ให้โห
กลาง
อยู่นี่เด้อ
กลางแถวเทิงสุด
มาพี่ลูก
ดอกที่สองค่ะ
มาพี่มาพี่
นี่คือ
จังเลย
โอ๊ยเปียกหมดเลยเสือกูนี่
ฉันได้อาบน้ำมาเปียก
น้ำลูกยังไม่ได้อาบซ้ำว่าตะวนมา
กันเทิง
มามามา มากาแฟกาแฟ มาก่อนมาก่อน ลากมันมาเหมือนกันหน้ามันอะไรกันเนี่ย ใดก็ก่อน
ไปลูกเอาไทยค่ะเมื่อ
เอาแห้ง
มันมีหมูดความร้อน
กำมือจะมาเล่นละ หนาวทางเอง ว่าอาบน้ำอุ่นมันเนาะ เป็นเช็ดดี
ลอง ตั้งขึ้นมัน
เออใครเราเปิดขึ้นใหม่มันอุ่นอยู่น้ำไปเจอน้ำเท้าคันอยู่ในแท่งโอ้ย มันห้องแล้วนี่
ครบแล้วครบแล้วจับมา ทาเล็บโอ้ยอย่าพาให้มันถือกันนะเด้อ มันแห้งก่อนนะ
เฮ้ย มันจกปลักไฟบ่ฮะ ระวังเด้อ
เอานางอย่าใกล้ปลั๊กไฟก็ลูก
เงินมาเธอก็จะเบิ่งกระเจ้าใช่ได้เฮ้ย
เอาแม่โทรทีนี้โทรมา อย่ามาใกล้สายไฟ
ใจเด้อต้นมักสลีบ่นะ
เหรอ
ต้นมักสลีบ่
เออยังแม่นเลย
ไปบ๊ายบายไปขอบใจเด้อ ใจเด้อ
มันยังบ่ค่อยแก่มันแก่สิลายอยู่สลีนะ
เป่ามาแล้วก่อนเด้อเป่ามาแล้วก่อน
อย่าเขาจะให้มึงเป่าให้ เด็กกาแฟกาแฟ กะสิป่วนๆในเล็กน้อยสามคนพี่น้อง
คันใดใหญ่เขาเป่าผมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแห้ง
แห้งไว้อะนะ
นะ
ได้ใหญ่ๆคืออยู่ห้านเห็ดผมอะเนาะ
เออ
มันแห้งไวมันฮ้อนแห้งอีกได้อะนะ
เขาเป่าผมเขาก็แห้งไว
อ๋อ มันน้อยอันนี้
เป่ามาเลย
บักตัวนี้ใครแน่เนาะบัดนี้ กาแฟกาแฟ
ลงเงินเด้อ
กาแฟ
มาให้คนหลายทำ
ของหมาลูกคนขีดบ่ได้ของหมา มาไว้มาไว้
อย่าไปพ่ออย่าไป
ฮะ ไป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 หยุดหยุดหยุดไปไปเจ๊มันขโมยของมึงไปขโมยของมึง ขโมยเลย
ให้แม่เป่าให้ไว้แม่เป่าให้
ไปแม่ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ตอนนี้กำลังสิแห้งใช่ไหม
ใช้ ไปเลียค่ะ
เอามาสเปรย์ค่ะพ่อย ยังไม่ได้ฉีดให้อีกกาแฟจ้ะนะ ตั้งไว้
ไปหมอย
ได้ใหญ่ๆ
มันน้อย
เฮ้ย
เห็นมันลูก ก็ไปอาบน้ำก็เขาว่ากินข้าวกันภาษาพวกยังไม่ยังกินเนาะ
มาแห้งโบแห้ง
คนมันนานแห้งเนาะคนมันอมน้ำแห้งแล้วแพ้พื้นบางอย่างจะทุ่มไปมันต้องเอาพื้นหนาๆโห ต้องมีพื้นเปลี่ยนแล้วมันเปียกเอาไปตากมันใหม่ก็เอาตัวใหม่มันยังเด้บัดนี้ โอ้มิวกี้มาแล้วค่ะ ปั่นรถทูดเพื่อนกระเป๋านี่บ่ปะบ่วางเลยนะ ไห้หาแม่นะพอใส่กะ เมื่อกี้ก็ปั่นรถถีบคือแท้เนาะ ปั่นรถอองกระเป๋าเนาะ คือขนาดเลย เอาระวังคมบักอันกังฟูได้นี่ หมอนี่อาบน้ำบ่ดิ้นปานใด อีโตหน้าปะ ดิ้นบึ้มบึ้ม หักมามื้อแรกไห้ บ่จักไห้ บ่จักโวยวายบ่าวนี่ ไห้จนบ่ได้หลับได้นอน อยากปั่นรถถีบใหญ่นะ ก็ว่างๆ จังเข้าไป ไปปั่นรถถีบใหญ่ในเฮือน เป่าเพิ่นแล้วก็ปล่อยเพิ่นลงตาราง อ้าว บ่อนนอนสะแพวเช็ดโลดบัดนี้ มัด อย่าเฮ็ดกัน อย่าเฮ็ดกัน อันมัดเข่าแท้บัดนี้ มัดเข่าเอ้ยแพวแท้ พลอยใสเอ้ย โอ้ เกือกกลัวกันอยู่บัดนี้ ผู้บ่าวนี่บ่เห็นฮอดตา ที่อันนี้ปั่น เออ ปั๊มปั๊ม เออ โอ้ย อันคนอยากปั่นรถถีบใหญ่ <laughs> มึงเร่งใจ เร่งใจ อยากได้ปั่นรถถีบ อยากได้ปั่นรถถีบ เรื่องของเรื่องคือจะเข้าไปปั่นรถถีบอยู่ในเฮือนพลอยใส รถถีบคันตัวนั้นนะ ตัวใหญ่กว่านี้นี่ เออ มาแม่ไปเอามาซะมา แม่ไปเอามานี่เด้อ โอเค พี่น้องเอ้ย ปวดหัวจักยังจักหยา ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้ สบายดีเด้อพี่น้อง